สวัสดีครับ แอป robinhood นะครับก็คือว่าในหมวดของ Travel นะครับผมคือ โปรนะครับโปรเที่ยวเชียงใหม่ม่วนใจนะครับ ตรงนี้ก็จะโรงแรมก็คือจะเสียเพียง 1 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันครับผมก็โหลดแอป robinhood มานะครับผมแล้วก็อันดับแรกเราก็ใส่เบอร์มือถือก่อนนะครับผม เบอร์เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี OTP มานะครับทำการใส่ OTP ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาหน้าเมนูแรกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ เมนูนี่นะครับ Good Deed นะครับจองแรมผ่าน แอป robinhood คืนละ 1 บาทนะครับ ตรงนี้ครับกดเข้าไปเลยครับ เพิ่มเติมนะครับ กดเข้ามาครับ เมนูถัดมาครับ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของ จองโรงแรมผ่านแอป robinhood คืนละ 1 บาทนะครับ 7 วันเท่านั้นนะครับ วันละ 200 สิทธิ์นะครับผมแค่พิมพ์โค้ด CNX1 นะครับผมตรงนี้ก็ เฉพาะโรงแรมและห้องพักในเชียงใหม่กว่า 45 โรงแรมที่ร่วมรายการนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ก็เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนี่ได้เลยครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละโรงแรมนะครับ แล้วก็จองผ่านแอป robinhood บนมือถือเท่านั้นนะครับ กดคลิกที่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ คลิกไปที่ สถานที่โรงแรมที่เราสนใจนะครับ เราคลิกเข้าไปดูหรือเข้าไปเลือกจองได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะ ดูสักหนึ่งที่นะครับ จองให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะสักหนึ่งที่นะครับ ตรงนี้ก็เอาเป็น โรงแรมไหนดีเอ่ย เป็น iBooking Team Square นะครับ ตรงนี้กดคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เจอตรงนี้นะครับ เป็นวันที่เช็คเอาท์นะครับเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ เราสามารถกดคลิกเลือกได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกสักหนึ่งวันนะครับ คลิกเข้าไปที่วันที่เช็คอินนะครับ ถ้าวันเต็มแล้วมันก็จะไม่ขึ้นไม่โชว์ข้อความนะครับผมเราขอเลือกวันศุกร์นะครับ เลือกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะครับ กดตกลงได้เลยครับ แล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่2นะครับ ตอนนี้ระบุแล้วแต่ห้องนะครับ แล้วก็เตียงคู่เตียงเดี่ยวสามารถขึ้นอยู่ความพร้อมของที่พักตรงนี้เขาจะบอกไว้ดอกจันนะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปครับ เอาเป็นเตียงเดี่ยวดูนะครับ คลิกตกลงครับ แล้วก็ค้นหา ก็จะขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับผมวันที่5เช็คเอาท์6นะครับ1ห้อง ผู้เข้าพัก2คนนะครับอันนี้ก็เป็นรูปภาพนะครับ รายละเอียด แล้วก็เตียง double นะครับ ห้อง premium twin นะครับ ตรงนี้เป็นรายละเอียด ก็คือ 710 ต่อคืนนะครับ เราอย่าลืมโค้ดนะครับ โค้ดที่ใช้นะครับ CNX1 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการจองนะครับ เสร็จแล้วเมื่อพอใจนะครับ เลือกตรงนี้ก็จะมีด้านล่างนะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ก็มีสระน้ำบริการซักอบรีดที่จอดรถนะครับ เราคลิกเข้าไปดูครับสิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัดจะบอกตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็สถานที่ข้อมูลนะครับที่พักก็จะมีบอกว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกนะครับของเชียงใหม่นะครับ เราคลิกเมื่อเราได้ต้องการจองแล้วกดจองได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดต่อมานะครับกรุณาการจองห้องพักภายใน 14 นาทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียด แล้วก็ จะมีรายละเอียดด้านล่างนะครับ เราก็ตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ความต้องการเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ถ้ามีเราก็ใส่ไปก็ได้ครับ หรือว่าเป็นหมายเลขสมาชิกนะครับ ถ้ามีก็ใส่ไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ข้อมูล เข้าพักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อผู้เข้าพักต้องตรงกับเอกสารที่ใช้ในการเช็คอินวงเล็บเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เราเข้าไปแก้ไขนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยอยู่ ตรงนี้เราก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผม เมื่อแก้ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะครับ เรากด ยืนยันได้เลยครับ กดเข้าไปยืนยันนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นยืนยันการจองนะครับ จะเป็นรายละเอียดให้เราตรวจสอบอีกครั้งนะครับผม ตรงนี้เราก็จะใส่ ดูนะครับเป็นเพิ่มโปรโมชั่นนะครับ กดที่เพิ่มโปรโมชั่นนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า CN นะครับ CN X1 X1 นะครับ แล้วก็กดเนี่ยครับขึ้นมา ใช้ได้นะครับ ใช้งานได้ถึงวันที่7เนี่ยครับ เราก็กดใช้ตอนนี้เลยครับ กดเข้าไป อันนี้ก็สิทธิ์ต่อวันนะครับ ก็คือตามจำนวนนะครับ ก็คือ200สิทธิ์ตรงนี้มันจะครบแล้วนะครับ ก็คือว่าตอนนี้วันนี้ก็คือไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้นะครับ เมื่อสมมุติว่าใช้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นส่วนลดตรงนี้นะครับ ก็จะเหลือที่หน้าจอก็จะเหลือ 1 บาทนะครับ เราสามารถกดชำระเงินได้เลยนะครับ กดเลือกวิธีชำระเงินตรงนี้กดเลือกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เข้ามานะครับ ก็จะมีการช่องทางชำระเงินนะครับ ผ่าน Easy App นะครับ ตรงนี้ ตัวเพิ่มนะครับ เพิ่มวิธีชำระนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกเป็นบัตรเครดิตได้นะครับ เป็นใส่ชื่อนามสกุลนะครับ วันหมดอายุแล้วก็รหัสหลังบัตรนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่แล้วก็ใส่ให้ครบทุกตัวนะครับ ทุกบรรทัดเลยนะครับผมแล้วก็ บรรทัดสุดท้ายนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับสมมติเสร็จแล้วเราก็ตรงข้อความนี้ครับ เราจะหักเงินเพื่อใช้ยืนยันบัตรของคุณ เงินจะถูกโอนคืนให้ โดยอัตโนมัติภายหลังนะครับ ตรงนี้เราก็กดเพิ่มบัตรเข้าไปครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการจ่ายเลยนะครับ กดการ ตรงด้านล่างนี้ครับ เป็นการชำระเงินนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผม ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมก็ยังไงพี่ๆลองจองกันนะครับสำหรับโรงแรมคืนละ1 บาทนะครับผม ก็วันละ200สิทธิ์นะครับผมก็พิมพ์โค้ด CNX1 นะครับผมตรงนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ